เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดจริงหรือไม่ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ฮะอยากจะมาพูดคุยในส่วนของการขับขี่แบบ ปลอดภัย หัวข้อที่เราจะมาคุยวันนี้ครับ ก็จะเป็นหัวข้อ เลี้ยวซ้าย ผ่านตลอด จริงหรือไม่นะครับเลี้ยวซ้ายได้เลยเหรออะไรเงี้ยครับหลายๆท่านก็ยังจะไม่ทราบจริงไหมที่ป้ายเขาบอกอย่างนั้นป้ายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนี้มันจะอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับแน่นอนละประมาณทางร่วมทางแยกครับมีทั้ง3แยก4แยกหรือ5แยกก็แล้วแต่แต่ในบางจุดครับก็จะมีป้ายบอกเรามาว่าเลี้ยวซ้ายได้เมื่อปลอดภัยตรงนี้ก็คือเป็นความหมายรวมเลยครับว่าเลี้ยวได้นะแต่ว่าจะต้องปลอดภัยการเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเนี่ยครับมันจะมีอะไรบ้างนะครับ1ครับ1เลยครับก็คือทางเอกคืออะไรนะครับทางโทคืออะไรทางเอกนี่ก็คือเป็นทางที่มีช่องจราจรที่เยอะใช่ไหมฮะมีเยอะมากเลยมี 2-3 ช่องจราจรทางโทเนี่ยครับจะเป็นทางออกมาจากซอยบนพื้นถนนบนพื้นจราจรเนี่ยครับจะมีเส้นแนวหยุดครับจะเป็นสีขาวๆเลยและที่สำคัญที่สุดครับจะมีป้ายตัวแดงๆเบ้อเร่อเลยครับเขียนคำว่าหยุดครับทีนี้เรามาโฟกัสกันตรงที่ทางโทในทางโทครับป้ายอีกหนึ่งป้ายครับที่เราเห็นก็คือป้ายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดใช่ไหมครับในทางปฏิบัติแล้วนะครับถ้าเกิดเราขี่ตามคำบอกนะครับเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเลยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ทางเอกมาทางโทก็ชนตรงนี้ครับวิธีการปฏิบัติหรือเลี่ยงอุบัติเหตุก็คือคนที่ขับมาจากทางซอยทางโทหรือมาจากทางที่มีป้ายสัญลักษณ์หยุดหรือเส้นแนวหยุดตรงนั้นนะครับให้เช็คความปลอดภัยซะก่อนแล้วก็ให้รถที่มาจากทางด้านขวาเราหรือมาจากทางเอกนั่นเองให้เขาใช้สิทธิ์ใช้ทางก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยเคลื่อนตัวรถไปด้วยความปลอดภัยนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมีข้อสงสัยครับสามารถที่จะคอมเมนต์ในเพจของเรานะครับ Honda Safety Riding หรือเพจใหญ่ Honda Safety Thailand ครับสวัสดีครับ